สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาแวะ พักผ่อนนะครับ แล้วก็มาเที่ยว น้ำพุร้อนธรรมชาตินะในอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ หรือน้ำพุร้อนแม่ขะจานนะครับ ในตำบลเทศบาลแม่ขะจานนะครับ น้ำพุร้อนอยู่ข้างหลังนะฮะโอ้โหดุเดือดมากเลยฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆกัน โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ ดูฮะ โอ้ เหมือนกับ ทำไมอย่างนั้นอ่ะโอ้โห แรงมากเลย นะครับดู น้ำพุร้อนนะฮะคือร้อนด้วยนะฮะที่เขาต้มไข่กันนะตอนนี้ต้มไม่ได้เพราะว่าน้ำเป็นน้ำพุจุดน้ำพุนะครับ อื้อฮือ ยอดเลยทุกคน น้ำพุร้อน ร้อนจริงๆเนี่ย โอ้โฮ เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆแล้วกันหลบให้ โอ้โฮ ก็มี2โซนนะตรงนู้นก็มีอีกนะที่ใกล้ๆโอ้โฮ ระวังให้ดีอยู่ใกล้ไม่ได้นะ คือน้ำจะ กระเด็น ใส่เรานะครับ มีโซนนู้นด้วยนะครับ โอ้โฮ นี่ครับก็แวะมาพักผ่อนได้นะครับ ร้านค้าก็จะมีขายด้านข้างตรงนี้นะครับ มีขายทั่วๆไป มีอาหารตามสั่ง กาแฟก็มีนะครับทุกคน นี่ครับ เราแวะมาซื้อของได้นะ นี่ครับไฟฟ้าตอนนี้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เราให้เราได้ต้มไข่นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ มาต้มไข่กันนะ ตรงนี้ เราต้มไข่นะคือเป็น ตามป้ายเลยนะเขาบอกว่า เป็นบ่อต้ม ไข่ น้ำร้อนธรรมชาตินะครับ ก็ความร้อนก็98องศานะครับ แล้วต้มไข่กัน5นาที ถ้าไข่นกกระทาก็ประมาณ3นาทีนะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ มาต้มถ่ายรูปบรรยากาศนะ ต้มไข่กัน เสร็จแล้วก็ทิ้งตรงนี้นะฮะก็ไปถ่ายรูปไปถ่าย ไปดูตรงนู้นไปซื้อของได้นะครับ เนี่ยคือโซนนี้ก็เป็น ขายของ ฝาก ของ เวียง อำเภอเวียงเป้าแต่ในเขตอำเภอ ตำบลแม่ขะจานนะฮะ ถ้าซื้อไข่ซื้อไข่ตรงนี้นะฮะ ขายตรงนี้ อันนี้เครื่องประดับทั่วๆไป บางคนก็ไม่แช่เท้าตรงนี้นะฮะ นี่ต้มตรงนี้ก็ได้ ซื้อไข่ชุดใหญ่เอาของตะกร้า ชุดใหญ่นี้80 บาท
180 บาท พร้อมตะกร้า
แล้วตัวนี้นะฮะ
อันนั้น30พร้อมตะกร้าถ้าสุกแล้วก็
30 พอตะกร้า ไข่กระทาเลยฮะ
กระทาก็30 บาทครับ
30 บาท
พร้อมตะกร้านะถ้าไข่เปล่าๆถ้าไม่รับตะกร้ามาคืนได้อันเนี้ยแต่อันนี้เอาไปได้เลย
อ๋อ
อันนี้เอาไปเลยครับอันนี้ไม่ได้เอาคืน
มันไม่แบ่งเป็นเซตไข่กระทาผสมบ้างเหรอ
ไม่มีครับไม่ต้องเอานี้ออก
ไม่มีเนาะ อันนี้80 บาทอันนี้30 บาท
ยังเพิ่มอีก20 บาทเป็น100นึงพอดี
อ๋อ
นกกระทาใส่ให้ได้ครับ
งั้นผมเอาอันนี้อันหนึ่งฮะ
ครับ
กับนกกระทา
อ๋ออันนี้ ถ้าไม่รับเอามาขายคืนได้ตะกร้าราคาเดิมนะครับ10 บาทเหมือนกัน
อ๋อคือเอานี้ไป30 บาท
อ่า
ถ้าเป็นตะกร้า30 บาทเลยแต่ถ้า
ครับ ถ้าไม่รับมากลับมาขายคืนได้ครับรับ10 บาทเหมือนเดิมครับ
อ๋อคืออ๋อตัวนี้30 บาทเหมือนเดิม
อืม
คือแปลว่าก็ต้อง ถ้ามาคืนก็ได้คืน20 บาท
ครับ
นะฮะ อ๋อ ได้แล้วนะฮะทุกคน
15 นาทีนะไก่ไข่นกต้อง8 นาที
เอาละครับ อันนี้15 นาที
ครับถ้า
ถ้าไข่เอานกกระทาดีกว่าครับ
อ่า
เอานกกระทา
ถ้ากินแบบออนเซ็นก็ขึ้นพร้อมกัน8 ถึง 9 นาทีเลือกแล้วจะเลือกครับ ถ้าเอาสุกๆเลย15หรือ20 นาทีเนี่ย
อ๋อเอาไข่นี่ดีกว่าอยาก
อ่า ไม้นั่นนะไปคล้องไว้เลยครับไม้ห้อยอยู่นะ
มีงาน ไม้ไหนฮะ
นั่นนะต้นไม้นะ
อ๋อเอาไม้ตรงนี้ เอาคนเอาต้นไม้ตรงนี้นะไปฮะ ไปแล้วก็ไปห้อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ ตรงไป บ่อต้มนะครับ ก็อันตรายใช่ครับแค่ใช้มือมันก็ร้อนแหละ นี่ฮะ เอาตรงนี้เลย <laughs> เดี๋ยวผม จะคล้องงี้นะฮะ โอ้ นี่ตรงนี้เลยนะห้อยเนี้ยหมายไว้ก่อน นะ ร้อนจริงๆ แรงมาก โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูโซนนู้นบ้างแล้วกันนะฮะ โซนนี้ก็เป็นโซนแช่เท้านะฮะ น้ำอุ่นๆร้อนๆนะฮะไม่ร้อนเกินไปนะ หลายๆครอบครัวก็เอาพา ลูกหลานมา พักผ่อนตรงนี้นะครับ มาซื้อไข่ตรงนี้ ครับ
ดูรางวัลกับเจ้า
ครับ เรามาแช่เท้าตรงนี้นะทุกคน เนี่ย นะครับที่แช่เท้านะครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ จนถึงยาวตรงนู้นเลยนะครับทุกคนในช่วงรอผมก็พาทุกคนไปดูนะครับ นะฮะ โอ้ร่มรื่นมากเลยอ่ะนั่งมุมไหนก็ได้นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีนะ มีลานตรงนู้นด้วย นะฮะ นี่เป็นโซนน้ำพุดูไอร้อนสิครับ เนี่ยดูไอร้อน ทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่า น้ำพุน้ำตกธรรมดานะมีไอร้อนด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ ข้างๆก็เป็น ห้วยลำธารทั่วไป นะครับ ก็นั่งแช่จนยาวถึงนู่นเลยนะครับ โอเคถ่ายประมาณนี้แล้วกันใครมีโอกาสก็แวะมาที่ น้ำพุร้อนธรรมชาติตำบลแม่ขจาน ตำบลเทศบาลแม่ขจานนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัด เชียงรายก่อนที่เราไปเชียงใหม่กันนะครับมีสองภาคฝั่งนะถ้ามาเชียงใหม่ไปอยู่ทางนู้น ทางตรงนู้นนะฮะแต่ถ้ามาจะไปเชียงใหม่ แล้วถ้าเชียงใหม่จะมาเชียงรายไปทางนู้น แต่ถ้าจะไปเชียงใหม่ก็แวะทางนี้นะครับด้านซ้ายนะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะฮะแม่ขจานกันนะครับน้ำพุร้อนธรรมชาตินะครับ